ครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังสี่พากันเดินทางเข้าไป อ่าหมู่บ้านห้วยห้องนะครับเนาะ อ่าบ้านนี้สิเป็นบ้านสุดท้าย อ่าของ แขวงสะหวันนะเขตครับเป็นบ้านสุดท้ายที่ว่า บ่สามารถที่ ทะลุไปบ้านใดบ้านหนึ่งได้นะครับเนาะเพราะว่าบ่มีเส้นทางที่เดินทางไปต่อนะครับเนาะ เขาเอิ้นชื่อว่าบ้านห้วยหองนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้สวยงามนะครับทุกคนยามแล้งเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นยามฝนเนี่ยเขาบ่แน่ใจว่ารถน้อยสิข้ามได้บ่ อาจจะเป็นรถข้ามได้แต่รถจักรรถใหญ่นะครับเนาะ อุ้ย อุ้ย โอ้ สุดยอดครับทุกคน โอ้ สบายดี บ้านอย่างนอนี่นอ ห้วยหยังก็ ห้วยหองอ๋อห้วยหอง มีมีน้ำเย็นแช่เย็นปะ
อืมไม่ได้ ไม่ได้เอาห้าง
แต่ตู้เย็นเสียบอยู่เนาะ น้ำเปล่าน้ำละลาเฮานะ บ่มีเนาะ
อืมไม่ได้เอาห้าง
อันนี้เท่าใดนี่
สิบพัน
สิบพันนะ บ้านห้วยหองเนาะ ห้วยหอง นี่ครับทุกคนเฮาลงหมู่อยู่นี่แหละอยู่บ้านห้วยหอง ตามหาหมู่ยังบ่เจอนะเฮาขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งไม้บง เพราะว่าเฮาเข้ามาบ้านห้วยหองเนาะ พอดีเจอพี่น้องชาวบ้านเฮาเขาพากัน อ่าแกะกาบครับแล้วก็ขาย นี่ครับ แกะกาบออกมาแล้วก็ ตากแดดแห้งขายกิโลละ สี่พัน ครับผม ไม้บงแต่ อยู่ไทยเฮาก็จักเขาเจ้าเอิ้นไม้หยังบ่จัก อ๋อนี่ครับ เป็นอาชีพของอ่าหมู่บ้านห้วยห้องนะครับเนาะ อ่ามาพาทุกคนชมอ่าบรรยาบรรยากาศของ บ้านห้วยห้องนะครับเนาะห้วยหอง นี่ครับ อันนี้คือไม้ที่เขาเจ้าแกะกาบแล้วเนาะเพื่อไปตากแดดชั่งกิโลขาย โลละ สี่พัน เดี๋ยวเอามาเบิ่ง แต่บ่ฮู้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังครับเดี๋ยวเราสิสอบถาม อ่าไทบ้านอีกทีนึงเนาะ แกะเอากาบ แล้วเอามาตาก ตากแล้วก็ไปชั่งกิโลน่าจะมีคนมารับซื้อ โลละ สี่พัน นี่ครับมีทุกเฮือนเลยครับผม นี่ครับตากแล้วก็ใส่กับใส่เป่าขึ้นนี่นะฮะ สบายดี
ไปสวัสดี
โอ้มาเบิ่งกัน ไม้บงบ่นี่
เออ
ไม้บงเฮาปลูกเองบ่
กูเอง
โอ้ปลูกเองแล้วถึงเวลามันพอได้แกะแล้วเฮามามาตัด
เออ
ตัดแล้วมาแกะ แกะเอากาบมัน
กามัน
แล้วก็ขาย โลเท่าไหร่ขาย สี่พัน
คอยขายสี่พัน
สี่พัน ไผจีนบ่มาซื้อหรือว่าไง หรือว่ารัฐหลวงเฮาบ่
มีนะลาวนี่
ลาวเฮานี่เนาะเข้าไปเฮ็ดหยัง
เออ จักของเขา
เออ
เขาไปก็เป็นกระทรวงเวทบ่
โอ้แล้วไอ้พวกแก่นพวกอันนี้มันเด้ขายบ่ขายคือกัน
เฮ้ยเจ้าเอ้าแม่ได้ผู้ช่วยจะก็ให้มันบ่มีผู้ช่วยจ้ะ
เออเออบ่มีผู้ซื้อหาเอาไว้เฮ็ดฟืนเนาะ
เออเฮ็ดฟืนดังเท่านั้นแหละ
เออโลละ สี่พัน ทั้งยังแป้งไม้อย่างนอเขาไปเฮ็ดยาบ่เนาะ
จักเขา
<laughs>
เขาไปเฮ็ดยางนะ
เออ
ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ยาง
โอ้เออเป็นอย่างเนาะ
อืม
อืม
แต่เขาผสมก็เฮ็ดเป็นเครื่องยางนี่นะพอดี
แสดงว่าบ้านเฮานี่เฮ็ดเกือบทุกหลังคาเฮือน เหลียวเบิ่งแล้วเห็นกองตามตารางเนาะ
เออ แม่นแหละ
แต่บ้านอื่นบ่มีได้มีแต่บ้านนี่เนาะ
แม่น แม่นน่ะนี่เขาว่าว่าบงบงเด้อเขามาขายซื้อ
เออ
เบละพันซื้อเบมันก็ ซื้อมาเบได้ซื้อมาได้มาจาดเอาเองก็มีอยู่มันก็
อืม โอ้ เอ้าแต่
มันปูละ เขายุบช่วงหนึ่งอ่ะ
เออ
เขามาซื้อเลยเขามามีราคาแล้ว
เออ
หากปีนี้
โอ้แสดงว่าได้ดีแล้วราคามันโลละ สี่พัน นี่
แต่ก่อนน่ะแต่ตอนปลูกอ่ะตอนปลูกละโลแปดพัน
แรกๆโอ้เนาะลดแสดงว่าลดลงเติบเนาะ
เออนะ เออนั่นแหละ
ปอ
อ่าไป
กับโพดดอก <laughs> เออ
เออไปกับของการเฮ็ดแล้วบัดนี้เอา เฮ็ดมันลายแล้วมาคุยชั่วโมงนี้ปึ๊บ
เออ
เออ
ลดแล้วบาดนี้
รู้ดีไหมบ่ซื้ออีกคือของหลังนี้น่ะ
เออ
หากหากเริ่มปีนี้อ่ะ
โอ
ตัว้ค่อยเอ็ดขายตอนทมิตละ โลสองพัน
แม่นเจ้าเจ้า
ยับหุ่นไม้สามพัน
เออ
สามพันหา
แม่น
ยับมาละสี่พันปีนี้
สี่พัน อื
มันมันบ่มีคนซื้อผู้เดียวเขามาซื้อ
ม เออ เฮาก็ต้องได้ขายราคาใดก็แม่นบ่
แม่นนะขาย
เออเพราะว่าเฮาปลูกไปแหละ
เออแม่นแหละ
จักจักปีจักปีเฮาปลูกแล้วเฮาไปจากเบี้ยมันขึ้นมาแล้วเฮาตัดแกะคือนี่
ได้สิบสามปี
สิบสามปีจังแกะ พอใช่ได้
นี่คันว่าคันเขาซื้อแต่ก่อนน่ะ
อืม
หกเจ็ดปีนี่เป็นแกะ
โอ้หกจะปีแกะแหละ
อืม
แต่ดีมันบ่มีคนซื้อ
แกะแล้ว บ่มีคนซื้อ
ก็เลยป้าไว้ไปจนมันใหญ่
เออแม่นแหละ
โอ้โห นี่แหละเนาะเหงาเฮาเหงาเฮาปลูกแล้วบ่ซื้อของเฮาเนาะ <laughs>
เออ เออแม่นแหละ แต่ก่อนละแม่เนี่ยมันอยู่ตามป่าเนี่ยก็หาเอาหาตามป่า
โอ้หาเอาแตะปะเออ
อืมบัดนี้ละหมดแล้วเขา
เออเขายังซื้อยังซื้ออยู่แล้วเฮาเรามาปลูกบัดนี้
เอาแผนมาจัดกาว่าเออจัดกามาปูเอาบัดนี้
เออ อืมโอ้
เป็นนั้นแหละ
มันเหงาเฮาอันปลูกตอนที่แรกแล้วโลละแปดแล้วมาขายโลละสี่บัดนี้เนาะ
เออ แม่นแหละ
เฮาก็จำเป็นได้ขายแล้วเนาะ
จะเป็นแหละบัดนี้ นี่
อืม
คอยอะ มัวทากระเบิงว่ะปีหน้าได้ทาอี
เออ เออ
พูดมาตามมูคอยตัดหมด
แม่น
ตัดหมดแล้วปูมันปูมันนี่
แม่น
ปูมันใส่ได้เก็บเลย
เออเนาะ
เออ
ตามกระแสมันบ่ได้ดอก
แม่น
คนปลูกหลายมันแห้งลดลงแหละลดลงแหละ
เออแม่นแหละแม่นแหละ
เออไผก็แย่งกัน
แม่นแหละ
อืมอันนี้บ้านหยังเหรอ
อ้าว
บ้านห้วยหองเนาะเออสุดสุดบ้านล่ะนี่ฮะบ่ไม่ไม่ไปไสเนาะเฮาต้องกลับคืนพุ่นอย่างเดียว
สุด เออคันเรียกไปบัวผ้าก็มีไปทางพี
โอ้ เออเออตรงไอ้ตรงที่เข้าข้ามห้วยนะบ่
จะจะ
อืม
เจ้ามาทางไหน
มาแต่ไอ้ ไอ้ขมวนไอ้ท่าแขก
มา มาทางไหน
แม่น
ไปมายัง
มาเที่ยวมาเลาะมาเที่ยวปีใหม่เลย
อ่า
<laughs> เอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
อ่าจะจะจะ
นี่ครับทุกคน เหย้าไทบ้านปลูกขายโลละแปดพันกีบครับ แต่ว่าพากันเฮ็ดหลายๆแล้ว ลดเหลือโลละสี่โลละสี่พันครับทุกคน ก็ถือว่า หาดีกว่าบ่มีอาชีพเนาะครับเนาะแถวบ้านห้วยหองของเฮาครับผมนี่บรรยากาศครับผม